โอ้พี่มีเลเซอร์เสยสูเพื่อนมึงอย่าไปตรงสะพาน no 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 สะพาน no สะพาน มาเด้อกินข้าวทุกคน
<laughs> เตะบอลเข้าโนคำไมพี่ลงเลยพี่นี่ตรงนี้เลยไฟฟลายอะไรเนี่ยพี่ในลงตรงนี้เลยไฟฟลายไฟฟลายเนี่ย
เอาลงเลยพี่ลงตาม พี่กดติดตามไปแล้วพี่กินข้าว
ทำไมผมจะพาจ้าเอ๋ตัวเองตรงนี้แหละพี่ตรงนี้เลยหมู่บ้านตรงเนี้ย
จะเออีกแล้วคลิปนี้แล้วก็จะเอ
เอ้าคอนเทนต์เนี่ยพี่ part หนึ่ง part สอง part สามอะสาม part พอ เฮ้ยเหมือนมีคนลงกับเรา
อืม
<laughs> กินข้าวไปเล่นเกมไป
อ่ะพี่ดูคนให้อยู่
อะไรอยู่บนหลังคา
ต่อไปตามด้วยเฟรนช์ฟราย
เพื่อนมันจะตกใจว่าเสียงปืนเฮียอะไรนักหนา
<laughs> ยังบีบซอสมะเขือเทศอืมโคตรหยาบ
อะไรวะเนี่ย โอเคผมได้ปืนมาแล้ว
เออ ใครยิงเลยวะ
<laughs>
พี่ยิงหน้าไม้เห็นพี่เหรอ
ใช่
What the fuck
ไปเราจะเข้าไปสู่หมู่บ้านตรงนี้พี่ไปหมู่บ้านข้างหน้า
อืมเดี๋ยวกินครับ <laughs> อ้าวแล้วได้เวลาลุยกันแล้วเหรอหลังจากที่กินข้าวไปเต็มระบบมานะฟาร์มไม่หมดแล้วเหรอ
เป็นไง เลือดเรือนิดเดียว
ฟาร์มหมดแล้วเหรอโอ้ย
ฟ้าหมดแล้วเหลือแค่ปืนพกเอาเก็บปืนพกมาด้วยก็ได้ป้องกันตัวอ้าวเพื่อนอยู่ไหนไง
เฮ้ยพี่มีเลเซอร์ด้วยว่ะปืนเนี่ย
มาฟาร์มเพื่อนเสร็จแล้วมา
โอ้พี่มีเลเซอร์เสยสู
เฮ้ยมีลูกซองว่ะ
โอ้พี่จอห์นวิกว่ะพี่มี
เฮ้ยมีคนเข้ามา
เอ เค
มีมีคนอยู่ใกล้ผมใช่แต่มีคนอยู่ใกล้ผมเมื่อกี้นี่ได้ยินเสียง
จริงจัง เจอปืนพกพี่ซูเปอร์จอห์นวิกจอห์นจัด <laughs> ทำไมมันมันโบเคนลงไปเรื่อยๆวะ
โอเคตรงนี้เคลียร์มีจักรยานหนึ่งคันเฮ้ยใครเฮ้ยใครยิงใครยิง
ใครอะ
ไม่น่าใช่เพื่อนยิงหน้าไม้เหรอ
อืมโซนสีแดงเฮ้ยวงทางเราว่ะเอาเราอยู่ข้างล่างเหรอพี่ว่าด้วยว่าเราอยู่ข้างบน
ใช่ไหม เราอยู่ล่างพี่เราอยู่ล่าง
โอ้โหล่างสุดๆเลยนะเนี่ย
เอ ซี อะไรวะปืนเชี่ยอะไรวะ เอ ซี ไม่รู้
เฮ้ยพี่มีกับดักหนามเฮ้อเสร็จกูล่ะมึงอะแป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะ
เฮ้ย โอเคพี่พี่ช่วยด้วย
อะไร
<laughs> ช่วยด้วยผมติด
What the heck
อ๋อได้ละ ได้แล้วได้ละ
เออ
เอ้า
โดนเหยียบ
เฮลชุบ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 เออโอเคโอเค
ทำไมเพื่อนเรามันแบล็กจังวะ
แบล็ก
ดำพ่อมึงดิดำพ่อพ่อพ่อมึงดิ
ไหน
แล้วนั่นแต่งตัวอะไร
<laughs> ที่เป็นแบล็กอย่างนั้นเลย
ไม่ไม่ไม่มีแต่งตัวอะไรวะ
ไหนวะ
อะไรวะ
อ๋อ <laughs> เขาเรียกว่าแฟชั่นเฮ้ยมีคนมีคนอ๋อไม่ใช่เอาน้ำรถ
แค่ดิสแตน เฮ้ย ไม่ไม่ไม่คนคนคนนั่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 น
ตกใจหมดเลย ไหน
บ้านหลังนั้นบ้านหลังนั้นอ๋อ people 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 run and ถนน
ตรงหน้า อ๋อโอ เค control อะไรนะพี่ control หนึ่งใช่ไหมเพื่อจะเข้ารถหรืออะไร
ใช่ใช่ control หนึ่งเอ้ยพี่ได้โดรนพี่ได้ super drone ว่ะเอาดิพี่ดูให้
อ๋อต้องต้องเปลี่ยนไอ้อันนี้ก่อนข้างหน้าใช่ไหมข้างหน้ามีคนใช่ไหม
เดี๋ยวว่ะ ใช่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 ข้างหน้ามีคนมันวิ่งอยู่เมื่อกี้โอ้พี่ scope แปดพี่
ผมจะขึ้นเอารถไปไว้บนเขา
scope แปด
ฮะเอามาให้ผมเอามาให้ผมก็ได้
เอามามามาพี่เข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะมันน่าจะอยู่สะพานอ่ะมันน่าจะดักสะพานอ่ะพวกเนี้ย
โอเค เจอโขบสามไปแล้วเก็บไว้เพื่อนหน่อยแล้วกัน
พี่โดนสะกิดนิดเดียวพี่ไปเลยนะเนี่ย
ทำไมอะ
เลือดน้อยจัด
ไหนหาคนมาซิอยู่ตรงไหนเอ่ย
อุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วดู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 อยู่ตรงนู้น
mark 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 ฟ้าใช่ไหม
ใช่ mark ฟ้าตรงอันนั้นน่ะ
อ๋ออยู่ตรงนู้นเหรอไกลมากเลย
สะพานสะพานสะพาน
เอาแล้วตรงนั้นที่พี่อยู่มันบอกว่ามีคนนะไปไหนแล้ววะ
เอาเอาเพื่อนไปไหนเพื่อนมึงอย่าไปตรงสะพาน no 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 สะพาน no สะพานอ่ะฮะอะไรนะ โนสะพานเพื่อนโนสะพาน
ตอนนี้เราอยู่ในวงใช่ไหมเออตอนนี้เราอยู่ในวงเรารอวงต่อไป
ฮะเสียงระเบิดคืออะไร
วงไปไหนอะเออวงอยู่ที่เรานี่อืม
โอ้มีลูกซองด้วยนะเอาไหม
ไม่เล่นละ
เฮ้ยมีคนมีคนลงมามีคน come back what the fuck
เดี๋ยวนะ map นี้ comeback ได้แล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มีคนโดดร่มแสดงว่ามันใช้ร่มเข้าวงใช่ใช่เพื่อนเรากำลังจะไปเหยียบมัน
ไหนอยู่ตรงไหน
โอ้ไม่เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ต้องใช้ดวงของนายแล้วล่ะเพื่อน
ตอนนี้พี่พี่กำลังดูอยู่ว่าพวกมันอยู่ไหนกันเพื่อนเราโดนรัวๆเลย
เฮ้ยเพื่อนโดนแล้วนั่นน่ะเรียบร้อยเลยโดนกอซ่ายิงเลยเหรอ เฮ้ยมันจะยิงเพื่อนจะยิงเพื่อนเรียบร้อย
อ๋อมัน
มันน็อกมันน็อกมันน็อกเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อน
พี่ปาสโมกให้ถ้าถึงอะนะไม่ถึงหรอมั้งถึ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 งไปไปชุบชุบ
โอเคโอเคโอเค
ทันไหม
น่าจะทันน่าจะทัน
พี่ดูให้
ถ้าเกิดไม่โดน เอ็ม สองสี่ ก่อนนะ
ระวังระวังเพื่อนบอกตำแหน่งแล้ว
โอเคผมชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่
อยู่ข้างบนนี้กำลังหาจุดพวกมันอยู่
โอเคเดี๋ยวหมอกก็หาย
อะไรอะ
ผมโดนผมโดนผมโดนเพื่อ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 นมันเพื่อนมัน
เห็นแล้ว
โอ้โหนี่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 ยิงยิง เอ้ยเจ
เรียบร้อยเรียบร้อย พี่ปอมเอ้ยช่อเรียบร้อย
อะไรพี่เก็บของมา
อืมดู
อยู่ตรงนี้ก่อนมันแอบวิ่งมามันแอบวิ่งมามันนึกว่าล้มแล้วไม่มีคนลงมา
เอาสโมกเยอะๆ หุ้ยมี เอ็ม สองสี่ เอาไหม
เอ้ยของดีขอปืนผมมันกระสุนน้อยไป
มีโคโค มีโคแปดด้วยเอาเลย
เดี๋ยวขอปั๊มยาก่อนไม่มียายาเอะยาเย็ก
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เพื่อนหรือเปล่าหรือว่าใคร
เพื่อนเพื่อนมันปาระเบิดเล่นมี sniper เล่นไหมเราต้องรีบแล้วเพราะว่ามันจะมีคนตามอีกเยอะแยะมากมาย
นี่มีจุกเก็บเสียง เอ อาร์ ด้วยมีเอ่อ ซี โฟ อ่ะ
พี่โฟ
จะกูเอาใครเอา ซี โฟ ไปวะอ๋อพี่เองพี่ <laughs> พี่ ได้ซี
What the fuck
โฟ มาแล้วแล้วดักสะพานได้นะเนี่ยจะมีคนข้ามมาสะพานเนี่ย
ใช่ไหม พี่รู้ไหมผมมีอะไรพี่
อะไร
ผมมีคูณแปด
คูณแปดแล้วพี่ก็มีไป
แต่ผมไม่มี sniper <laughs> ไม่รู้ไม่ทราบตำแหน่งด้วย
What the มาดักมาดักสะพานมาดักสะพานเฮ้ยมีมีมีคนมาสะพานมีคนมาสะพาน
โอเคโอเคโอเคผมจะขึ้นไปดักด้านบนจะขึ้นไปดักด้านบน ตามสูตรตามสูตร
โถ่ยไม่ได้ว่ะพี่ข้างบนเหรอ
ใช่ใช่ผมจะขึ้นไปดักด้านบนต้นไม้พี่ผมจะขึ้นไปต้นไม้ เฮ้ยมันยิงกันใหญ่เลยมันจะวิ่งแย่งกันเข้าเฮ้ยพี่ระวังมีคนดำน้ำมานะ ผมไม่มีเก็บเสียงเลย ระวังระวังระวัง
มีคนขี่รถมามีคนขี่รถมาพี่ พี่รู้แล้วพี่จะทำอะไรพี่จะเอา
ไหนไหนไหน
ซี โฟ โฟ
ทีโพแต้มมันเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอนมาก่อนเพื่อนรอนมาอย่าเพิ่ง
พี่ผมเห็นคนละ
อยู่บนสะพานอ่ะเพียบเลย
นี่จุดนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่นี่จุดนี้แหละเอ้าเอาแล้วไม่เป็นอะไรกันอ่ะเอ้าไม่มีใครรอดสักคนเลยเหรอ
พี่ตรงสะพานพี่นี่มันนั่งอยู่มันนั่งอยู่มันนั่งดักสะพานมันกำลังจะวิ่งมานะระวังจุดเดิมจุดเดิม
โอ้มันปาสโมกแล้วปาส
มันเริ่มมันเริ่มเจาะมันเริ่มเจาะโอ้ต้นไม้นี่ก็บังเหลือเกินเอาส่งปลวกไป
เจาะกลุ่ม
เฮ้ยโอ้โหใครยิงวะ
เพื่อนเพื่อน
ระวังหลังหน่อยเผื่อมีคนมา
วางหลังเลยนะ
มีขู่เปียดแต่ไม่ได้ใช้มันอึดอัดใจชิบหายเลยเฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมาด้านหลังยี่ห้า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 ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นสองคนสองคนเห็นที่
ด้านหลังไหน
mark ไหมเห็นที่ mark ไหม
เห็นเห็นเห็นเออชิบหายแล้วเพื่อนชิบหายแล้วเพื่อน
นั่นไงล่ะชิบหายแล้ว
อุ้ยแม่งฝั่งตรงข้ามมาแล้วว่ะ ชิบหายเอ้ย
มันมีรถหายแล้ว
วู้นี่แหละนี่แหละดีของดี โอเคพี่พี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นอ้าวโอ้โหเฮ้ยกูอยู่ใน smoke แล้วมึงเอากูได้ไงวะโอ้โหมันยิงผ่าน smoke มาเลยอะ โอ้โหเฮ้ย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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เริ่มเริ่มไม่ใช่เหรอ เพื่อนเพื่อนรอดไหม
เพื่อนไม่น่ารอดอ่ะโอ้โหมันมีไอ้สองตัวนี้มาแจมเอามันนี้พี่พี่เริ่มหงุดหงิดแล้ว
ผมหาตัวมันไม่เจอโอ้ชิบหายแล้วเพื่อน
นั่นแหละตรงต้นไม้น่ะพี่นี่นี่ลงมานี่นิดนึงเลี้ยวซ้ายเห็นเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมีคนเหรอ
ใช่มีตรงนั้นอ่ะเพื่อนเราโดนแล้วนั่นเราจะปะทะกัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห บวกกันอยู่บวกกันอยู่เออเอาดีเอาดีเอาเรื่องเอาเรื่อง
ยิง
โอ้โหหมอบเลย เรียบร้อยโง่ย
<laughs> ง่อยไปเลย รออะไรล่ะรออะไรล่ะไม่ไงไม่ไงทำเป็นอวดเก่งเหมือนกูเลยเฮ้ยนั่นไง
เอาว่าเดี๋ยวเราไปสู้กันด้านนอกดีกว่ามามีรถอยู่คันนึงฟรีๆตรงนี้ไอ้นี่ขี่มาดูลาดลาวหรือเอาของมาทิ้งให้ไม่รู้อะแต่ขอบใจแล้วอุ้ยอุ้ยมีคนยิง
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเห็นเฉยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยรถขึ้นเนินรถก็งอเอา
เอาเรื่อง โง่โง่ อย่าอย่าทำให้ฉันดูแย่ เฮ้ยอาจจะรอดนะอาจจะรอดนะ
ถ้ามันยิงโดนแล้วก็นะมันจะแบบ
ลาก่อนไปพี่อย่างน้อยเราเข้าวงไปก่อนอ๋อฮาว
พี่นั่งกินเฟรนช์ฟรายเนี่ย โอ้ย
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมักจะเร็วเสมอ
พี่ทันไหมนี่ พี่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวพี่อย่าย่ออย่าชกไปเลย
พี่ พี่
อ้าวอ้าวโอ้ เออ วินาทีเฉียด
นี่มันอะไรกัน เอาล่ะถึงเวลาฟาร์มยาต่ออยู่บนนี้หรือเปล่าวะห้าคนน่ะติด top ห้าแล้วเนี่ยไม่เป็นไรแต่เรายังจะวิ่งต่อไปดูวงดิโอ้เชียวความเชียร์มาอยู่ตรงนู้นเลยเอาล่ะไม่น่าจะมีใครเห็นฉันบักกี้ความหวังอยู่ที่มึง
เฮ้ยพี่อย่าดีกว่าพี่เห็นตัวข้างบนตัวหนึ่งมันจะได้ยินเสียงนะ
หัวมัน อย่างน้อยผมก็ต้องเอาชีวิตรอดจากวงก่อนพี่เพราะวงมันแรงมาก
ยังไงพี่ตรงไปดิพี่เห็นตัวหนึ่งเลย
กูรู้มึงอยู่ในบ้านแถวๆนี้แหละกูหมอแป๊บ
มันอยู่ไหน
<laughs> ผมเป็นงูที่ฉกแรงมากเลยพี่ต้องต้องใช้สมาธิสูงมากจังหวะนี้คือศึกชิง มีการยิงกันเกิดขึ้น
ศึกชิงแชมเปี้ยนพี่
เอาละพี่ตอนนี้เหลือสี่คนเท่านั้นพี่
เรียบร้อย
นั่นตัว
สองตัวสองตัวเอ้ย
มันเป็นตี้เลยพี่ จะสู้ยังไงวะอย่างนั้นเราได้หนึ่งตัว ฉันบอกแล้วว่าฉันสามารถตอดนายได้